จ้องไปน้ำเบิ่งไปน้ำ
นี่คืออีกหนึ่งมัดเด็ดครับพี่น้อง ที่การตองน้องกัปตันครับ โดยเสียต้อมครับ
ครับขอบคุณทางทีมงานสามเทพนะครับ มี
ข้างบนก็จะมี
นำใจ ให้เราให้สุดากับพ่อแดนะครับ
โตซาผ้าโพ่นครับนี่ มัดอยู่กำลังมัดนะครับ
มึง
โตซาผ้าเพลินนะครับ
มึงบ่เมาหลายเติบกับมืออื่นนี่
ข้างล่างนี่เป็นแบงค์
หัวสาขาให้กิน
อ่าปางแข้งตะวันครับ
มึงเมาแท้ สองร้อยหกสิบพันไป
กำลังทำการมัดครับ กับอาจารย์บ้วน อาจารย์ค่าข้างบนครับกำลังทำการครับ แต่งตัวให้สวยให้งามครับ ดูมาเสียตอมกัน
เบิ่งในละท่านเลย
ไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยร้อยเศร้าเปอร์เซ็นต์
ได้ สองร้อยแปดสิบแล้วสองร้อยหกสิบแล้ว
จุดนี้ อ้าว
พูดเห็นบอลอยู่รับตะเวนบุญ
ที่การตองน้องกัปตันกับเสียต้อมสังลุยนะครับเทพการไว้ครับ
สามร้อยสามสิบพันไปผ่านแล้วบุญที่หลายขอให้ทีมงานน้องกัปตันจงโชคดีสาม
ไปลูกไปไปลูกไป
สองหนึ่งไปสุวิทย์เอ้ยมาผิดแล้วละหมอเอ้ยนะแห้งนะครับ ออกแห้งแล้วก็ลำแห้ง
ล่ำดาบเรียบร้อยครับ
โอ้ย เสียงภายนอกเออเอออยู่หุ่น
ไหลพร้อมครับ
คนนมตัวไหล ไหลยาวพลาดแล้วพลาดเลย
ติด ติดเรียบร้อยครับ แต่ว่าอุตสาหกรรมครับ
เบรกเรียบร้อย เข่าหลังนี่ครับขยับเลยนะครับ ขยับเลยครับสองบังทีมงานผู้น้อย
บ่น่าจะผ่านนะครับ
ตั้งอาฐานสองแจกทองคำฐานหนึ่งหลุดหลอดชอดออกมาน้ำหนักเริ่มจะยุบปลายหางหนักดีหนักดี
หนักดีครับ